รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้ว ที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกมเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำกราบแนบแทบตัวกับรายการไมโครโคลิฟิชิโนผมวันนี้จะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่าอัปเดตวันที่ 4 กันยายนปี 2566 หรือปี 2023 เนี่ยมีอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ อัปเดตที่ 1 อาชีพตำรวจเปลี่ยนหน้าต่างเมนูเครื่อง MDT ให้มีความหล่อเท่และสะดวกสบายในการดู และที่สำคัญสามารถดูมุมกล้องของเฮลิคอปเตอร์ที่ไล่ล่าตามหาคนร้ายได้ด้วย อัปเดตที่ 2 เพิ่มร้านภัตตาคารมาใหม่ มีนามว่าลาเมซ่าเป็นร้านอาหารเม็กซิกัน สามารถไปสั่งซื้อของกินได้เลยนะครับตำแหน่งของร้านอาหารร้านใหม่นะครับผมจะปักหมุดไว้ในแผนที่แล้วนะครับ อัปเดตที่ 3 เพิ่มสนามบาสเกตบอล สามารถไปเล่นลูกบาสเกตบอลได้เลยนะครับตำแหน่งของสนามบาสเกตบอลนะครับผมจะปักหมุดไว้ในแผนที่แล้วนะครับ ไปตามหาเอาเอง อัปเดตที่ 4 เพิ่มประตูใน High Rock Park แต่ต้องเป็นอาชีพตำรวจนะครับถึงจะสามารถไปเปิดปิดประตูได้เลยนะครับ อัปเดตที่ 5 เพิ่มระบบ bounty หรือระบบล่าค่าหัวนะครับผมจะเป็นระบบล่าค่าหัวเพื่อรับเงินรางวัลได้เลยนะครับผมโดยจะมี NPC ให้เราไปคุยนะครับ ซึ่งมันหายากมากมันสุ่มเกิด อัปเดตสุดท้ายนะครับ อัปเดตที่ 6 เพิ่มระบบ save ในการแต่งรถตำรวจ และนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็อย่าลืมกันแล้วก็แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ